ผ่าน
คือของโบจะเป็นประเภทแบบว่าบีบหมดหลอดแล้วก็ใส่กล่อง
อ่า
ก็ยังไม่แห้ง
อ่า
ก็ยังใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
จริงเหรอสุดยอดนะ
ใช่ใช่
ดีมากดีมาก
ดีไหมดีไม่ได้ก็มีปากกาลบคำผิดนะเอ
ถูกต้อง หรือ
Pentel
อ
จะลิคง liquid
ก็ดี
Pentel
เขาก็มี
มีแต่
เออปะ
ใช
ว่าปากกาลบคำผิดของ
่
Pentel ต้องบอกเลยว่า พอลบปุ๊บนี่คือแบบโอ้โหแล้วเขียนต่อสบาย
ใช่หลักๆ มีความสุขแน่นอน
อ่า
อืม
ใช่ happy กับสิ่งที่ได้ทำก็คือทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ต้องชอบในสิ่งที่ทำด้วย
ครับผม
อืม
เราก็ได้มาประกวดผลงานกับ
ค่ะ
ค่ะ
Pentel ได้เลย
เก่งมากเมื่อกี้ไปยืน
นะครับ
เนาะ
ดูอยู่ค่ะ
สวยๆ แบบดีๆทั้งนั้น
เนาะ
คือต่อต่อให้น้องไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
เลย
อันที่ได้ที่สองที่ก็สวย
ก็สวย
สวย
เพราะตอน
จริง
จนแบบกรรมการต้องแบบหนักอกหนักใจมากๆอ่ะ
ที่เรา จริง เพราะระดับนานาชาติ
อืม วาดรูปเก่งๆ อย่างเงี้ยอะอย่างสมมติอันนี้เมาส์กันผู้หญิงสองคนไม่
เออ
ค่ะ
ต้องบอกใครนะโบ
ค่ะ
เวลาผู้ชายคนนี้มาจีบแล้วแบบเป็นศิลปะพี่เอาพี่แบบว่าเลือกคนแรกเลยพี่รู้สึกว่าแบบ
นี่
มันมีเสน่ห์ใช่
เขาดูมีเสน่ห์
แล้ว
เออ
เอาจริงๆไม่ขาดอีกแล้ว <laughs> เอาจริงๆผู้ชายอะค่ะ
ค่ะ
แค่วาดรูปหัวใจได้เราก็ happy แล้ว
เออจะอืมเนาะหรือวาดรูปให้
บางคนวาด
ใช่ไหม
เรา
หัวใจไม่ได้นะ
จริงเหรอ
รอ
วงกลมเขายังเป็นวงรีเลยบางคนอะไรเงี้ย
โอ
อ่
แต่เราก็รู้สึก
้
า
ว่าโอเค แค่เขาเริ่มวาดให้เราอะ
ครับ
ค่ะ
ศิลปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว
อืม
หัวใจของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
วงกลมของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกัน
สุดท้ายแล้วมันก็คือศิลปะค่ะอืม
อืมใช่ไหมครับจะรูปทรงแบบไหนก็คือออกมาจากใจ
ใช
ใช
และได้
่
่
แสดงความรู้สึกดีๆออกมาให้กันแค่นี้ก็พอแล้ว
เผลอๆหัวใจที่เบี้ยวอ่ะอาจจะรักมากกว่าคนที่หัวใจ perfect ก็ได้
เอ้ย
จริง
เราไม่มีว่าทำไมหนูถึงไม่ได้ที่หนึ่ง มันไม่ได้เกี่ยวนะ มันเกี่ยวที่ว่าคนที่ทำออกมาถ้ามันมีความสุขงานเหล่านั้นก็คือสิ่งที่สวยงามที่สุดค่ะ อืม
สะท้อนกลับไปก็คือทำสิ่งที่ชอบและชอบในสิ่งที่ทำ
ครับผม ใช่แล้ว
แบบที่น้องโบบอก
ครับผม
ใช่แล้ว
นะ
ใช่
ค่ะ
คะ
ครับผมเอาละครับนี่เราพูดคุยกับโบเมลดามาพอสมควรแล้ว
แต่ยัง
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดหรอก
ค่ะ
ยังไม่หมดนะเพราะว่าพี่โบอยากให้น้องๆเนี่ยมาโชว์ทักษะ
เอาล่ะ
ใช่
นะเรื่องศิลปะบนเวทีเลย
มา
วาดกันตรงนี้ระบายกันตรงนี้
อ่ะ ใช่ครับผม
นี่แหละ
เออช่วยเราในเรื่องของการวาดรูปยังไงคะพี่โบ
อันแรกเลยคือเรารู้สึก proud มากๆที่แบบ
เออที่ Pentel
ฉันมีนะ เธอมีหรือยัง
เออชนะชนะ
นี่
นี่
แล้วหนึ่ง
ขิง
คอลเลกชันใหม่นะ เห็นตรงกล่องไหมเนี่ยเขาเป็นลายใหม่นะเนี่ย
เออ เออ
อ่
แค่
อะไรแบบ
า
Pentel ก็ชนะแล้วเราไปด้วยนะ
นี้ ใช่
เป็นไงบ้างนี่
คะ เกดชอบความเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าเขาจะช่วยในหลาย
ครับผม
ๆ เรื่องแล้วเขาทำให้เกิดความสามัคคีด้วยเห็นไหมเนี่ยเออ
ยี่สิบวิสุดท้ายนะครับต้องเร่งมือแล้วนะครับ
ได้ระวังนะคะ <laughs> ให้ได้อีกไหมไกลยัง
อ่า อีกสามวิ
หนูหนูขอใช้สิทธิ์ดาราค่ะ เออขอเพิ่มอีกสักยี่สิบวิได้ไหมคะ
ครับ โอเค
<laughs> ได้ค่ะให้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ
ได้ครับผมให้ยี่ยี่สิบวิสุดท้ายนะ
โอเค
เป็นเลยลูกถือด้วยถ้าสมมติว่าเวลาเหลือน้อยเนี่ยเราใช้สี
เสร็จนะ
ค่ะ
ที่แท่งใหญ่ขึ้น
อ
หรือว่า pigment ของเนื้อสีที่มากขึ้นเนี่ยก็
ืม
ครับ
ค่ะ
จะช่วยเวลาของเราได้เร็วมากขึ้นด้วย
อ่า
ว้าวน้องๆแอบจดมาละ
เป็นไงบ้าง
เคล็ดลับของพี่โบ
ภูมิภูมิใจตัวแทนภูมิใจไหมครับภูมิโอเคไหมครับวันนี้งานของเราถือว่าพอใจไหม
ถามถามน้องหน่อยโอเค
ชอบไหมชอบไหม
พอใจครับ
นี่
พอใจครับผม
ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ล่ะคะพอใจไหม
ฝั่งนี้ครับตัวแทนนิดนึง
คุณแม่คุณพ่อคุณพี่คุณน้อง
ให้จังหวะ
หนึ่งสองสามเป็นยังไงบ้างให้คะแนนหน่อย
เขายังไม่ตั้งตัวขออีกทีแล้วกัน
อ่ะ
โอเค
หนึ่งสองสาม อ่าประมาณนี้เดซิเบลโบวัตละ
ประมาณนี้
ฝั่งนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ เสียงเริ่มลามมาด้านหน้าแล้ว
เฮ้ย อ่ะฝั่งซ้ายอีกรอบนึงดีกว่า
ฝั่งฝั่งซ้ายยอมไหมล่ะฝั่งซ้าย <coughs> กับแอมไว้ช่วยช่วยหนึ่งสองสาม
โอ้โห
เฮ้ยเสียงเขาเท่ากันนะถ้างั้นเรามาตัดสินแบบสมัยก่อนเลยแล้วกันนะคะ
เสียง ยังไงอะคะสมัยก่อนเขาตัดสินกันยังไงอะคะพี่
อ่า
ส่งตัวแทนมาข้างละหนึ่งคน
เบิร์ด อ่า
เอาแล้ว
อ่าข้างละหนึ่งคน
มา
ใครดี
ใครดี
ค่ะ
คะเอาเอาใคร
ใครดี
ใคร
เป็นตัวแทนดีคะฝั่งขวา
คนไหนดี
ไม่ตัวแทนของเราเลยเลยเดี๋ยวจะ
ท่านไหน
ของเราอะลูก
มาตัดสินกันตรงกลางนี้เลยลูกนี้เลยค่ะ
อ่า คนไหนปรบมือด้วยนะครับ
ค่ะ
นะให้กับน้องๆด้วยนะครับทั้งสองทีม
เก่งมากค่ะฝั่งนี้เก่งมากเก่งมาก
เดี๋ยวลงไปรอรับรางวัล
เดี๋ยวเรามอบของรางวัลกันหน่อย
มีของรางวัลไหม
ใช่มอบข้างบนข้างล่างดี
อ่าให้ เดี๋ยวให้น้องโบมอบให้
ได้ค่ะน้องๆที่ขึ้นมาก็เป็นน้องที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ใช่นะครับทักษะฝีมือนี่ไม่ธรรมดานะครับ อ่าเราผมเราผมลองนิดนึงจะได้ถ่ายสวย
อ่า
อ่าแสงสวยๆนี่นะครับ
นี่
ว่า
เด็กๆวาดรูปโตมาแจกลายเซ็นนี่แหละต้นนี้นะคะมีปากกา
ใช่
มีใดๆเป็นเพื่อนเออ
ใช่
ใช่ครับผม
ลายเซ็นนี้คือคิดมาแล้วนะคะ
นะคะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ว่า เซ็นยัง
ท้ายนี้ครับอยากให้น้องโบฝากผลงานแล้วก็ฝากถึงน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม
ได้ค่ะก็ฝากละครนะคะทางช่องสามค่ะตอนนี้พี่โบก็มีละครเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ทันได้ดูกันไหมเพราะอาจจะง่วงนอนหลับไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะดูละครโบเมลดาให้หน่อยได้ไหมชื่อเรื่องโลกหมุนรอบเธอนะคะก็ตอนนี้มา
<laughs>
ไม่ถ่อมเพราะว่าคนที่วาดรูปเก่งก็ชมเราว่าเราวาด วาดรูปได้ดีแล้วกันว่าแบบ อะไร ยาก เพราะว่าพี่โบยังไม่เก่งแล้วก็ไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ฝึกเทคนิค สี โบจะ
อะไรที่มัน
บังไหม ไม่บังหรอก
ไม้สีชมพู ไม้ระบายที่สุดยากเพราะว่าถ้าน้ำหนักไม่ได้ ไม่ดีแต่ละคน เย็นเลยดีลมพัด เมื่อกี้ในงานร้อนมากอะ
เหงื่อเธอเยอะมาก
โแบบ รักแบบ ปกติไม่แบบออกขนาดนี้ไม่เคยเหงื่อออก ถ่ายรวมไหมแม่ เอาไปตี
ตายแล้ว
ทางเดินคนอะไรเงี้ยก็เลยบอก I told you walk first ไง
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
เหมือนรถเมล์ตัส อุ้ยเหมือนคนวันนี้เลย
โอ้โหหายอีกแล้วอ๋อกล้องไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัส
เออวันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัส
ใช่ถ่ายไปเรื่อยไม่โฟกัส
พี่ตากล้องก็บอกว่าไม่โฟกัส
หนูก็จะอ้วนอย่างนี้แหละ
คืออะไรเสมอต้นเสมอปลายค่ะแม่
แม่ต้องแปลนะ
เตี้ยใช่ไหม
แปลว่าต้องเสมอไปคืออะไรอุ้ยแรง เขา น้ำหนักหนูขึ้นหกสิบ
ไม่ทันอะโบหมุนหมุนอีกรอบ
เธอบูลลี่ฉันอะยายพี่
โอ้ไม่ทัน
ทุกคนคะขยับเข้ามาหน่อยค่ะ
ตบหัวฉัน
สวยอ่ะ ครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้อยู่
เดี๋ยวจะเรียกนะเรียกเรียกถ่ายนะ
เด็กๆที่มาวาดรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุยอยู่
ตอนจังหวะก้มไงไอ้ตัวเล็กอะไอ้ตัวเล็ก
เดี๋ยวไปพี่ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
แต่เด็กเลย
วันลาไว้วันลามีค่า
ถ้าเขาไม่จัดเราก็จัดเอง
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
น่าจะต้องจัดเอง กีฬาสี
โอ้โห
ได้เลย
กีฬาสีเราชอบเพราะว่ามันได้เล่นทุกคนได้เล่นเท่ากัน
โบนั่งภาพ
นะ โอ้แต่จังหวัดโคตรยาก ทำไอ้นี่ก็ได้แค่สนามบอลน่ะสนามบอลในโลกอะค่ะแต่มันอาจจะจะร้อนหน่อย แต่เราก็จะได้ชวนแบบเพื่อนๆด้วย เพื่อมาเล่นกัน
เอาพระเอก เอ็ม วี ฝังใจมาด้วยนะ
เพื่อนเราส่วนใหญ่คือเป็นแบบมนุษย์กลางคืนกันหมดเลย
เฮ้ยพูดสิ
แล้วก็จัดกลางคืนสิ ในร่มกลางคืน
เออ ก็เย็นดีนะแม่เนาะ แต่ยุงนะ
ก็ในร่มไงในร่ม
แจกของของแจกคือยากันยุง พอตะวันแจกลม
เอาเดี๋ยวเผื่ออะไรนะงานโฆษณาเข้านะ
ใต้อัฒจันทร์ก็จะมี
วันที่แปดใช่ อ้าวกดไม่ลงซะงั้น
เอ้า
เวรกรรม
ยี่แปดสวยมากเลยนะ
อืมเวลาทำงานน่ะ
สวยแบบเจ้าหญิง อยู่ในทุ่งดอกไม้
ไปเป็นแบบเหรอ
ชุดตัดใหม่โบเมลดาจัดการเอง ชุดนี้โบจัดการเองทั้งหมด อยากให้ทุกคนเห็นเลยอ่ะ วันลามีค่า จ่ายตังค์เอง หาแบบเอง จ้างคนตัดเอง และนี่คือโบเมลดาค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ทุกคนเตรียมป่วย